นะครับวันนี้ จะโชว์ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป วัดกำแพง เป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณ มี มีรอย เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษเหรียญพิเศษถึงแม้จะหนา หนานะครับเหรียญนี้หนาหนามาก แต่มี พิเศษคือมีรอย ใส่กล้อง มีรอยจานนะครับมีรอยจานสองข้าง แล้วก็ตรงนี้ ตอนนี้มันไม่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โฟกัสไม่ค่อยได้ โฟกัสไม่ค่อยได้ นะครับเห็น เราจะเห็น รอยจาน จะเห็นรอยจาน นี่ครับรอยจาน ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ในจานสามจานสามรอย ลองดู ไม่ค่อยชัด จะเห็นรอยจาน เห็นรอยจานสาม สามรอยนะครับ ในมุมมองต่างๆ ก็ไม่ค่อยชัดไม่รู้เป็นเพราะอะไร จะได้ส่องได้ส่องจะเห็น จะเป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อโบราณ สีนะ อันนี้เป็นสีเดียวนะครับเป็นทองเหลืองเก่า เป็นทองเหลืองเก่ามาก เห็นเงาสวยงาม สวยงามมากๆ พิมพ์ทรง ชัด ลึกนะครับ ชัดลึก ชัด พิมพ์สวย สวย มีสนิมไฟ สนิมไฟออกจะออกแดงๆ แล้วก็สวยแต่กล้องไม่ค่อย เท่าไหร่ ถ้าอยู่มือเซียนก็ได้ว่ากันหลักล้าน ล้านกว่า ล้านกว่านะครับ แบบนี้ล้านกว่า แต่อยู่ในมือเซียน <laughs> เซียนน้อยๆ เซียนภูธร ก็ไม่เท่าไหร่ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ เจอแบบนี้หายากมาก มีให้ดูนะครับ รอยประกบ รอยประกบ มีทั้งเหรียญบางและเหรียญหนานะครับ สองเหรียญ นั่นเป็นแบบนี้ เหรียญบางก็มี เหรียญหนาก็มี แบบนี้ อยู่ในกรอบ ในกรอบเลยก็ พอได้ ในกรอบพอได้ ออกมาดูสิ กรอบก็ลึกครับ ข้างๆเนี่ยจะลึกมาก อันนี้ผิวหิ้ง นี่ผิวหิ้ง รอย เป็นรอยประกบ เป็นรอยประกบ รอยตะไบ มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นรอยบล็อก นี่ครับ มีทั้งสนิมไฟ นี่เป็นทองเหลืองเก่ามาก เป็นทองเหลืองเก่ามาก สนิมไฟสวย เป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่มีจาน ไม่มีจาน นานๆเจอที แต่เพิ่งเจอ <laughs> เพิ่งเจอ เป็นเหรียญที่สวย เหรียญที่สวย เหรียญภูธรนะครับเหรียญภูธร อืม ของประวัติของท่านก็ มีก็หล่อหลายครั้ง นั่นหล่อหลายครั้ง ใครมี ใครมีอะไรก็ เอาไปหล่อเอาไปให้ช่างเขาหล่อ แล้วก็มาให้หลวง พ่อ ให้หลวงพ่อหลวงปู่คน อธิษฐานจิต นะครับเป็นคราวๆไปเป็นคราวๆไป แต่แม่แบบแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นี่มีตามกำหนด ตามกำหนดแต่ว่าเมื่อพิมพ์ ปั้นเป็น หุ่นเทียนไปมากๆมันก็จะสึกหรอสึกหรอไปเรื่อยๆมันไม่คมชัด นั่นมันมันมันจะไม่คมชัดเหมือนกับหล่อใหม่ๆแบบแม่พิมพ์ใหม่ๆแล้วขึ้นมาเนี่ยหล่อใหม่ๆ ถ้าหล่อใหม่ๆเนี่ยจะจะสวยและคมชัด เหมือนกับ เหรียญนี้ครับเหรียญนี้คมชัดลึก คมชัดลึก อันนี้ก็คมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผิวหิ้ง ยังไม่ได้ทำความสะอาด เนี่ยเป็นผิวหิ้งนะ ไม่ได้ทำความสะอาด ดูลักษณะนะดูลักษณะของ องค์พระคล้ายๆองค์คล้ายๆอันนี้คงจะผ่านการใช้มา ตัวอักขระมันไม่ค่อยมี ตัวนี้ยังคมชัด คมชัด ข้างหลังดูครับ เนี่ยดูเพื่อศึกษาศึกษาร่วมกัน เนี่ยศึกษาร่วมกัน พระ นะพระของเราไม่ใช่พระเซียน บนห้าง มาศึกษานะพระเซียนบนห้าง ของเขาอย่างว่าครับนะสวยไม่สวยก็พูดพูดเป็นพูดเก่งก็สวย ดีงามไปหมด ของเรานั้นพระภูธรพระภูธรก็ดูไปตาม ตามลักษณะ ตามลักษณะดูไป เหรียญนี้คมชัดลึก นะเหรียญนี้ก็ลึกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ ผิว เหมือนกับผิวหิ้ง ผิวหิ้ง ผิวหิ้ง ให้ดูใกล้ๆ ผิวหิ้ง อันนี้ก็คมชัดลึกเลย พิมพ์ก็คงแสดงว่าเป็น องค์ที่ กด กดเอาสีผึ้งกดใหม่ๆสีผึ้งกดใหม่ๆก็เลย คมชัดยังคมชัดตัวอักขระตัวหนังสือคมชัด ในวันนี้ก็ขอจบคลิป การส่องพระ ไว้เพียงเท่านี้นะครับมาพบกัน ในคลิปต่อไป เดี๋ยวจะเอา เหรียญหล่อครูบาอาจารย์อื่นๆมาพูดให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ